ครับผมสวัสดีครับ FC สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแต้มพารวยเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวแต้มก็ได้มีโอกาสมาติดตามตัวเลขกับป้าหน่อยเนาะครับเนาะ ป้าหน่อยคนฝันแม่นครับท่านผู้ชมครับ งวดที่แล้วเนี่ยเพิ่นก็ฝัน50เต็มๆครับ แต่ว่าบ่าวแต้มก็บ่ได้มาติดตามนำเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ถามหาอยู่ ทีมงานบ่าวแอมเลาะทงคือบ่เห็นมาจักคนว่าซั่น งวดที่แล้วนี่เนาะครับเนาะเอามางวดนี้ก็เอาใหม่ครับท่านผู้ชม ได้มาแล้วครับ3ตัว ตรงๆจังๆครับว่าซั่นป้าหน่อยมั่นใจแห้งคักงวดนี้เนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ครับป้าหน่อยเด้อครับเด้อ FC ผีผู้เฒ่าครับฮ้องบอก3ตัวตรงๆครับว่าซั่น ส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องราวความฝันของป้าหน่อยเนาะครับเนาะ สิเป็นตัวใดเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ ป้าหน่อยเพิ่นนั่งถ่าอยู่พุ่นแล้วเนาะครับเนาะ ก่อนสิไปติดตามรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับเด้อ ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากป้าหน่อยนำกันเลยครับ
ค่ะป้าหน่อยค่
สวัสดีค่ะป้าหน่อยสวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับป้าหน่อยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามจนพบจนเจอครับ FC หายไปทางไหนครับคือมาหาคือบ่เห็นครับช่วงหนึ่ง
จักไปไสล่ะบางเทื่อก็บ่อยู่เรือนไปเลาะไปหานั่นหานี่ล่ะ
ไปเลาะ เข้าป่าหาเห็ดหานั่นหานี่เนาะ
ไปหาเห็ดหาหน่อไม้ติ <laughs> มาบ่ค่อยพ้อกันก็จ่มหายไปไสน้อคือหายเงียบเลย
จังว่าบ่เห็น ครับ
ช่วงนี้เฮ็ดเกิดเนาะ
มาประจำ แม่นครับ
แม่น
มาหน้าเห็ด ก็บ่อยู่ มาช่วงหน้า
จักอยู่นี่ก็บ่อยู่จักไปไสก็จ่มหายเลยว่า
หน้าหว่านข้าวหน้าหว่านข้าวก็บ่อยู่
อยู่มีคือหายเงียบไปไส
บัดนี้นำหน้ามาขุดมันอีกบาดนี้
ว่า
บ่เจอกันอีก
บ่เจออีก
ตอนนี้อันแล้วเวียกแล้วงานเบิดทุกอย่างแล้ว
บ่เจอจักเทื่อ แล้วอยู่
ได้เลขเด็ด3ตัวเนาะคุณป้าเนาะ
แม่น แต่ว่าบ่ค่อยอยู่
เอ้า ฝันนี่
ใครตัวมาถือมื้อนี้มื้อวานบ่อยู่เดะตอนนี้ก็บ่อยู่ช่วงนี้มื้อวานบ่อยู่
ครับครับ
ไปขึ้นมันช่วยเขา
ไปขึ้นมัน
แม่น
อืม
ว่าให้ไปบ่ไปเด้เกี่ยวหญ้าให้งัวมื้อนี้เมื่อยหลายว่า
ไปขึ้น นั่น
ไปแทนข้อยเด้อเจ้าว่า
เทิงเกี่ยวหญ้าให้งัวอีก
<laughs> ว่าให้ไป แม่นมาบั่งหันมันก็ซักผ้าเดะ
ค่ะสิได้เลขตามตัวเนาะ
แม่นครับป้าบนคน
แม่น
พ้อกัน
อีสาน
แม่น
ค่ะสิเจอคนฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ
แม่น เขาก็มาบั่งหันนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ FC ให้ป้าบนคนอีสานหรือว่าบ่าวแต้มพารวยเนาะครับเนาะมื้อนี้พามาตามเลขนำกันครับ เป็นคลิปแรก บ่แม่นคลิปแรกหรอกครับ แต่เขามาหลายงวดเนาะครับเนาะ
ก็หลายงวดแต่ว่าบ่เจอมาบ่เจอกันนะ
3-4งวด บ่เจอกันเอาเข้าเรื่องเข้าราวเลยครับ
ค่ะ
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับถามไถ่กันแล้วก็ฝันแนวใดครับ
จ้า
คุณป้าหน่อยครับ
ฝันว่าเพิ่นก็มาให้เป็นโตเลย
เว้าสู่ฟังแหน่ ไผมาให้ครับเป็นตัวนี่
ผู้เฒ่ามันเคยมาบอกผู้เฒ่าผู้หญิงเนาะ
ผู้เฒ่าผู้หญิงบ่ครับ
เฒ่าไม่ยิ่ง
แม่นสิเป็นเจ้าที่เนาะหรือแม่
ค่ะ
อืม
เจ้าจั่งซั้นเนาะ
แม่เจ้าธรณี
แม่น
โอ้ครับเพิ่น
เพิ่นเคยมาให้เรื่อยเดะแต่ว่า ก็ลางเที่ยก็ลืมซื้อฮอดมื้อออกก็ลืมซื้อเลขจั่งซี้มันก็ออกติ
ครับ
ค่ะ
ตรงได้
โอ้
งวดว่างหั้นก็อั่น50ก็เข้าอยู่ซื้อไปเซาซื้อบ่ออกซ้ำ
ฝันเห็นเหรอ
อ๋อ
ฝัน
อ๋อ
50
แม่นผู้เฒ่าผู้นี้บ่มาบอก 50
แม่น แม่นผู้เดียว
งวด
นี่
นี่ล่ะ
50ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
แม่น
อื
อุ้ย 50นี่
ม
ลงมื้อเลขออกบัดนี้เลยบ่
ล่ะตามบ่เจอ
อืม
ซื้อซ้ำ
ค่ะ
อืมครับ
มาแต่ไปหันบัดนี้ลืมมื้อเลขออกมื้อเลขโอ๊ย
ครับ
อ๋อค่ะ
เอา 50โอ๊ยหาอยู่
ครับครับ
<chuckles> ค่ะ
เอ้ยเนาะเสียดายเด้เนาะ
อัน
อืม
แต่ว่ามักเลขอยู่แล้วเจ้าของบางเที่ยฮอดมื้อเดียวก็ลืมมื้อออกจักเป็นวันที่เท่าใดบ่รู้บ่เบิ่งโทรศัพท์ไว้บัดบ่เบิ่ง
ลืมโอ้ ครับ
อยู่ในป่ามึงหมู่เนาะ
แม่นบ่เขาก็ว่าอั่นไปซื้อบ่มีเบอร์เขาโทรไปซื้อก็บ่โทรได้
ครับ ครับ
มัน
อ้าว
บ่ค่อยซื้อคันซื้อก็ซื้อแบบไหน2-3พันพู้นเดะเพิ่นซื้อเลขบ่น้อยเดะคัน
ค่ะ
เอาให้หนักเลย
ซื้อนั้นเอาแบบคักคือกันได้
ครับอืม
ค่ะ
นั่นล่ะจั่งได้หลายเนาะครับเนาะ
แต่ว่าอั่นคันเซาก็เซาจุดปุดไปโลดจั่งซี้นะ
อืมครับๆๆ
ค่ะ
บัดสิถึงเที่ยมาซื้อก่อนนะก็ถูกสามตัวพู้นได้
ครับอืม
ค่ะ
เพิ่นดวงเข้าเท่าใด
เพิ่นมาว่าจั่งใดครับป้าหน่อยผีผู้เฒ่า
ผู้เฒ่ามันลางเที่ยมันก็ขี่รถผ่านมาหัวเนียงเพิ่นก็ อั่นซื้อเลขนี้เด้ออีหล่ามันก็ว่าจั่งซี้ติ
กวักมือเอิ้นโลด
โอ้
แม่น
โอ้ครับ
โอ้ครับ
เพิ่นก็บอกสามตัวก็เข้าโลดได้
สามตัวเข้าเลย
อืม
แม่น
โอ้ยคนจริงลูก
เพิ่นก็มีรถขี่คือกันเนาะเพิ่นก็ทันสมัยคือกันเนาะ
แม่น เพิ่นขี่รถมาทางพู้นขี่ผ่านมาจั่งซี้
ขี่มาแต่ทางป่าทางพู้น
ครับ
ขับมอเตอร์ไซค์หรือ
แม่นมาแต่ฮอดนี่
โอ้โฮ
ขับรถยนต์
รถยนต์นี่
โอ
อืม
รถใหญ่เพิ่
้
รถใหญ่มาเลย
นก็นั่งทางหลังเพิ่นก็เอิ้นควักเอามือใส่นั่นติ
กวักมือเอิ้น
นั่งรถกระบะนั่งอยู่ท้ายรถ
แม่น อั่นซื้อเอาเลขนี้เด้ออีหล่าเด้อเพิ่นก็ว่าจั่งซี้เดะเพิ่นบอกก็ได้เป็นโตก็ได้
งวดนี้เพิ่นบอกแล้วบ่ครับนี่เพิ่นกวักบอกแล้ว
อ๋อ
บอกแล้วเดะเพิ่นว่าก็793เพิ่นว่าน่ะเพิ่นบอก
อ๋อ
อิหยังเกาะครับ
793
793
แม่น
อืม793
แม่น
สองตัวล่ะครับ
สองตัวก็สิซื้อ93นี่ล่ะ
ครับโอ้ตัดเลนตัดเลน
ตัดเอาตัดเลน
ตัดเลนเอา
อืม
เอา
ตัดเลนเอานะ
ครับๆ793เนาะ เออโทรศัพท์คือมีปัญหาบาดนี้ FC <chuckles>
เป็นหยัง
ครับ
ว่าอยู่คือว่าแอมคือหายไปไสน้อแต่ที่แท้มาบ่พ้อกันติ
อันนั้น เพิ่นมานี่เพิ่นมักสิขี่รถผ่านแล้วกวักมือเอิ้น
แม่นแม่นเพิ่นสิเอิ้นใส่
เรียก เรียกใส่เลย
แม่นเพิ่นสิเอิ้นใส่เลยนะ
อ๋อ
อืม ครับ
สิเป็นฝันแต่เห็นแต่แม่หญิงสิเป็นแม่เจ้าเจ้าที่เพิ่นนี่ล่ะ
โอ้แม่เฒ่า
ค่ะ
มันเคยบอกเนาะ
เจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
ค่ะ
มันเคยบอกเนาะ
อืม
ครับๆๆๆ
เคยบอกประจำแต่ว่าบ่เอาใจใส่แต่ว่าหั้นมักเลขอยู่ลางเที่ยก็ลืม
ครับ
ค่ะ
ลางเที่ยก็บ่จำจั่งซี้นะสมองลาง
ครับ
อืม
เที่ยบ่จำ
ผีผู้เฒ่าผู้นี้เพิ่นบอกแม่นเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บอก50
แม่น แม่น
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าหั้นลืมซื้อที่ฮอดมื้อเดียว
ค่ะ
อย่าลืมเด้อป้างวดนี้อย่าลืม
ก็ลืม จ้ะ
งวดนี้เพิ่นมาบอกตัวใดก่อนนะคะ
จั่งใดก็ซื้อให้ได้
บอก793สามตัว
793
แต่ว่า มีแต่ลืมซื้อแล้วฮอดมื้อเดียวก็ลืมบ่ได้ซื้อดอก
นี่เด้อครับท่านผู้ชมตัวเลขของป้าหน่อยเนาะครับเนาะ ป้าหน่อยคนฝันแม่นครับ ฝันงวดต่องวดวิกต่อวิกครับ มางวดนี้เนาะครับเนาะป้าหน่อยก็มั่นใจครับท่านผู้ชมผีผู้เฒ่าฮ้องบอกเลข3ตัวตรงๆจังๆเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชมเด้องวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ครับ เลข 3 ตัวครับ 793 793 มักกะจัดคัดกระเบิงเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ